ตัดสินใจไปแล้วว่าเฮ้ยเราอยากคนนี้แหละเป็นแม่ของลูกและคนนี้จะเป็นคู่ชีวิตเรา
อ่า ค่ะ
เรามั่นใจแล้วไง
แล้วตัดสินใจอยู่คนเดียวเนี่ยนะถามเขาก่อนไหม
เรา ก็คุยคุณแม่อย่างนี้แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรพอคุณแม่ไม่ได้ว่าอะไรก็
ค่ะ
แม่ไม่รู้จะว่าอะไรงง
ตามใจ พอแม่ ก็งงมึงมา
แม่งงอยู่ <laughs>
<laughs> ก็เลยคุยกับเขาคุยปกติก็คุยเหมือนเมื่อวานเราอยู่ด้วยกันอ่ะบอกไม่
ค่ะ
ไปอยู่ด้วยกันเถอะอะไรเงี้ยไปก่อนแล้ว
เราลุยรวบเลย
เนี่ย
เอายิ่งทำให้เขายิ่งงงยิ่งดีว่างั้น
ไปตอนมึนๆ
ที่สุดแล้วก็คือกลับมาคืนดีกันโดยปริยาย
ครับเขาพยายามปรับตัวครับเขาคือให้เขาเห็นว่าวันนั้นมันอาจจะ
ค่ะ
เขาอาจจะงงอาจจะมึนจริงๆแต่พอหลังจากวันนั้น
ค่ะ
พยายามปรับตัวให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเวลาเดินไปไหนปุ๊บไปด้วยกันกินอะไร
อืม
เลิกฟังหู
ก็ ไม่ฟัง
ต้องแบ่งเวลาแล้ว
โอเคพยายามแบ่งเวลาแล้วฮะ
ใช่ค่ะมีครั้งหนึ่งคุณภรรยาแอบจับได้ว่าเอ๊ะ คุณหนึ่งจักรวาลของเรานั้นนอกใจหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นคะ
พาผู้หญิงเข้าโรงแรมนี่นา
เขาอยู่โรงแรม ใช่มันมีอยู่วันหนึ่ง มีผู้หญิงนักร้องอะนะเขา ร้องเพลงอยู่เสร็จแล้วเขาคงจะอยากมีอะไรอะ คิดผมคิดเองนะ
ค่ะค่ะ
แล้วเขาก็ เนี่ยพี่เดี๋ยวหนูไปส่งบ้าน
อืม
ผมขับรถไม่เป็นเนี่ย ผมเป็นคนไม่ขับรถไม่ชอบผมก็โอเคเดี๋ยว ผมจะใช้วิธีวันนี้ลูกศิษย์คนนี้มารับคนนี้มารับคนนี้มาไปส่งอะไรเงี้ยเขาบอกเดี๋ยววันนี้ไปส่งในระหว่างทางมันใกล้ถึงบ้านแล้ว
ค่ะ
คือในซอยบ้านผมนะมีโรงแรมนึง แล้วเขาก็เห็นแล้วเขาก็จอดรถเขาบอกว่าเดี๋ยวเข้าไปซื้ออะไรหน่อยไหมอะไรซื้ออะไร
ค่ะ
เราก็งงว่าเข้าไปซื้ออะไรโรงแรมวะ เราบอกว่า งั้นจอดข้างหน้าแล้วกันเดี๋ยวผมลงแถวนี้แหละ ผมจำได้ประมาณนี้พอลงเสร็จแล้ว เขาก็ยังไม่ไปอ่ะเขาก็ยังจอดอยู่แถวๆนั้นอยู่เหมือนรถยังติดอยู่นะ ภรรยาก็มา ขับรถมาเหมือน
โอ้โห
เขาบอกว่าเขาดูจากอะไรนะ GPS
GPS
ค่ะ
เขาเห็นว่า สัญญาณ ของโทรศัพท์ผมมันจอดอยู่ตรงนี้ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ซึ่งมันเป็นโรงแรม
อืม ค่ะ
แต่เราเพิ่งลงมาแป๊บเดียวเองไหม
เพิ่งลงผมเพิ่งลง
โอ้แปลว่าเขาดูตลอด
อืม
ไม่ใช่คุยอยู่ตรงนั้นนานแล้วก็ไม่ใช่แบบจอดปุ๊บแล้วให้ผมลงเลยอ๋อคุยฮะ
เนาะ
แต่เราก็พยายามแบบจะหาวิธียังไงที่จะขอลงดีๆโดยที่ก็ไม่เสียน้ำใจกับของผู้หญิงคนนี้ด้วยเอาบังรถเขาพยายามเข้ามาเขาถามว่าเอ้ย ผมเข้าโรงแรมหรือเปล่าแล้วเขาก็ไม่เชื่อก็มีปัญหากัน จนเห็นเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยไปขอกล้องวงจรปิดดู
ค่ะ
แล้วก็ไปถามที่เคาน์เตอร์ที่โรงแรมว่ามีคนแขกอะไรมาเช็คอินไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกนะแล้วเขาไปดูว่ามันไม่มีรถนี้เลี้ยวเข้าไป
แต่กว่าจะได้ไปขอกล้องวงจรปิด
อืม
มันต้องอีกหลายวันณวันนั้นทะเลาะบ้านแตกกันก่อนไหม
เกือบบ้านแตกนะเกือบบ้านแตกเลย
โกรธกันในระดับไหนฮะ
เหมือนขอหย่ากันแต่ว่า เราก็ เหตุผลแล้วบอกให้มาดูว่าถ้าเราไม่ได้ผิดจริงอ่ะเราสงสารลูก
ค่ะ
คือเราอยากมีลูกด้วยกันไม่ใช่เหรออะไรเงี้ย ลูกคนนี้เราตั้งใจ มีด้วยกันเราตั้งใจเลี้ยงให้เขามา
อืม
ให้ดีๆไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยบอกให้เขาดูเหตุผลดีๆ
ค่ะ
คุณหนึ่งเขายืนยันนะฮะว่าไม่ได้เลี้ยวเข้าไปบนรถก็ไม่มีอะไร
หน้าตาแล้วได้ดู
เข้าใจใช่ไหมทุกคนเชื่อไหม นะฮะแล้วจริงๆแล้วคุณ
ค่ะ
ตุ๊กติ๊กเชื่อไหม
อ่า
ลองไปฟังครับ
ค่ะ